สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับตอนแรกนะครับบัดนี้มืดๆเช้าเล่าถึงน้อย
แสงกำลังสลัว
วันนี้เฮาสิเฮ็ด
พอดีพอดี
ส้มเอ็นไก่ไว้เดิครับบัดนี้เฮ็ดส้มไก่
ส้มเอ็นไก่ครับเอ็นคอไก่
เสร็จแล้วเฮาจังมา หมก
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
มาทอด ก็ได้ครับ ปกติแล้วเคยเห็นเขาเจ้าใส่เส้นวุ้นนำเด้บัดนี้เฮาบ่ต้องใส่หรอก เขาเจ้าคั่นใส่กันบัดนี้เขาเฮ็ดเป็นปั้นเป็นปั้นก็เลยว่า
อ๋อ
เอ๊ะมันอิหยังซั่นวะเลยไปซื้อกินเบิ่งว่ามันลูกชิ้น บัดนี้
ได้
มันเป็นอันกระนองไก่นี่ล่ะ <coughs> บัดนี้เฮาบ่ต้องใส่หรอกครับเฮาใส่แต่ เกลือชูรส แล้วก็กระเทียมข้าว คือเจ้าใส่วุ้นย้อนหยัง ให้มันได้หลาย ให้มันได้หลายเพิ่มขึ้นซื่อๆ
อ๋อ
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขายบ่ล่ะ นี่ล่ะมันเฮาแตะเนื้อนี่เน็ตเลย
เดี๋ยว
เอาครับบัดนี้
เราสิเล่นสดเลยแม่นบ่
เล่นสดเลย
จักมื้อพ่อประมาณได้กิน
ส้มน่องไก่นี่ บ่เกิน3มื้อคือกัน
3 มื้อคือกันบ่
แม่นครับคือเฮาสิมักใส่กระปุกไว้เด้ นี่เนี่ยเฮาก็ตำกระเทียมใส่ซะเกิน
เราสิได้กิน เป็นกับแกล้มเป็นกับข้าว
แม่นครับ
ได้หมดแม่นบ่บัดนี้
แม่นครับนี่เนี่ยเฮาปรุงก่อนเลยดิ เฮาสิปรุงตัวนี้ก่อนเลย คือเจียเขาเลยครับนี่ บ่ระเบ้อ
โอ้พ่อใหญ่เอาถุงมือบ่ก่อนลืม
พ่อใส่นี่ให้แหน่นิดหนึ่ง โอเค
คือเฮาพอก่อนครับบัด
เดี๋ยวไปเอาอันถุงมือกับข้าวมาให้พ่อใหญ่ก่อนจ้ะ อันนี้เราใส่เกลือแล้วเนาะพ่อใหญ่
เกียร์ใส่แล้วครับโมโนะก็ใส่แล้วครับ บัดนี้เฮาใส่ข้าวเลยครับบัดนี้ เฮ็ดหยังก็สร้างเลยครับจะสขาดข้าวเด้อ แต่บ่มีข้าวเหนียวก็ข้าวเจ้าเฮ็ดได้คือเก่าลงชื่อว่าข้าว เราบ่ใส่กันไว้ อันนี้เฮาสิรอแต่กระเทียมซั่นล่ะครับ รอกระเทียมมาใส่กันนี่ดิเฮาจัง
โมโนะใส่แล้วตอนพ่อใหญ่
คั่นให้ได้เนื้อได้หนังดีๆซะเกิน เฮาจังมา
พ่อ
<coughs> เฮ็ดแนวอื่นอีกเอาใส่เลยครับ เทลงเลย
เอามือกวาดเอาเลยจ้ะพ่อใหญ่
ตามนี้เลยแม่นบ่ อันนี้เป็นสูตรคล้ายๆเป็นสูตรไอ้ไส้กรอกปิ้งบ่พ่อ
แม่น
ที่พ่อเคยไปขายแม่นบ่
นั่นล่ะแม่น
เคยไปเฮ็ดขายอยู่
แม่นครับ
ไสเกาะที่พ่อเคยว่าขาย
อยู่ปากน้ำ
อยู่ปากน้ำสมุทรปราการนี่แม่นบ่
แม่น
อยู่จักปีพ่อ
อยู่
พอปีบ่
บ่พอปีหรอกประมาณจัก 3-4 เดือนนี่ล่ะ
แล้วก็ได้อยู่แม่นบ่
ได้เบิดซุมื้อ เฮ็ด500ใส่นี่เฮ็ด100นี่สิได้เงิน500
เราก็เฮ็ดเองนำ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองเลยแต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าบอกสูตรให้
มันมีสูตรมาอยู่กะ
อ๋อ
น้องชายเป็นผู้บอก
น้องชายผู้ตาย
ผู้เป็นลมหายใจจากกันเนาะเอาเสียง
โอ้ที่เอากระดูกเพิ่นมาไว้สุสาน
อ๋อ
นั่นล่ะ
เพิ่นสิบอกสูตรเลย
แม่น
อ๋อ
ถ้าบ่มีผู้บอกผู้นำเนี่ยเขาเฮ็ดบ่เป็นเด้
อ๋อครับ
ว่าเฮ็ดใส่กล่องนี่เขาเจ้าสิใส่เขาเจ้าลงทุนหลายปกติแล้วซุมื้อนี่พอ5 บาทที่ก็บ่ได้แล้ว เพราะว่าเพิ่นสิใส่พริกไทยน้ำกระเทียมตลอดเลยพริกไทยดำ
อืม
ตำให้ละเอียดข้าวเจ้าหมดมื้อละหม้อพุ่นเนาะ
มันก็สิเป็นคล้ายๆเป็นสูตรเดียวกันกับพวกแหนมพวกที่เราเฮ็ดตอนนี้เลยแม่นบ่เป็นสูตรเขาเจ้า
แม่นครับ ว่าเขาเจ้าใส่เครื่องปรุงหลายคักโพด ทั้งซีอิ๊วดำทั้งซีอิ๊วขาวเนาะ
อืม
บัดนี้เฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะของบ้านเฮามันบ่เป็นหยังนี่พุ่นน่ะ ง่ายๆครับ ว่าเฮาใส่ข้าวแล้วสิส้มเด้บาด
เออ แต่ว่าไอ้ตัวนี้สิหากินยากแหน่ครับเพราะว่าบ่ค่อยมีคนเฮ็ดดอก
โอ้ ยากอยู่เด้อ
มันก็สิแพงแหน่เนาะพ่อเนาะ
น้องไก่บ่นี่แหมเจ้าว่าจักตัวจึงสิได้ปานนี้เนาะ
อืม ไอ้
อันนี้จักบาท
เอ็นไก่ จักผมจำบ่ได้ว่าผมซื้อมาเท่าใด ประมาณเกือบ200พู้นล่ะ
เนี่ยครับโอ้หอมกุ้มทีบแล้วบัด
แต่ว่าแบบมันก็หากินยากคือว่าล่ะแนวมัน ประมาณ3มื้อขึ้นแม่นบ่พ่อเราจึงได้กิน
สามมือขึ้น สามมือขึ้น อ่ะไปเกี่ยงจังหน่อยนะ เพราะว่าเขาสิ คันมันจางนี่มันสิบ่ดีเด้ครับ อันใดคือกันทั้งสิ้นล่ะถ้ามันจาง ไปอีกสำคัญนั่นล่ะ อ๋อโอเคบัดนี้เอาหมดตัวเขาก็ใส่ เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
บ่ใส่ใส่เลยบ่แซ่บหาซองเป่าว่าซั่น
จ่มแล้วลูกค้าจ่มอีกแล้วกับข้าวคือบ่แซ่บ
จมล่ะเนาะ
สันตะซองเป่าใส่ก็แซ่บ
นี่ครับเฮาคั้นให้ได้เป็นเนื้อเป็นหนังสิเนี่ยโอ้ยใส่กระติกไว้บัดนี้พี่น้องเอ้ยใส่กระปุกไว้ ถ้าผู้กินกับแจ่มเป็นก็แล้วแต่นะครับกินได้กันเด้อสามมื้อนี่ซิมไปเลยเขาเอิ้นว่าสมไก่ไปเลย
<laughs> กินดิบอะ
<laughs> กินเด็บแม่นบ่ได้ว่ากันกินได้ทั้งนั้นล่ะ เพราะมันเป็นแล้วเนาะ เป็นแล้วก็กินได้ เอาครับบัดนี้เฮาสิใส่
อันนี้คือคั้นเรียบร้อยแล้วได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว มันจะติเสาเขาอัน เขาก็ปลุกไว้ครับบัดนี้
นี่เราสิขั้นตอนการเข้ากระปุก
แม่นเขาสิปิดไว้นั่นบัดนี้
ครับพี่น้อง เบิ่งขั้นตอนการวิธีทำของพ่อป้อม อันนี้คือสูตรที่เพิ่นเคยไป เฮ็ดไปเฮ็ดมาล่ะเอาพี่น้อง
เคยไปเฮ็ดอยู่ดิ
เคยไปเฮ็ดมาแล้วก็ขายพร้อม
แม่น
<laughs> พ่อใหญ่ป้อมขายไส้กรอกเด้อสมัยก่อนพี่น้องอยู่แถวปากน้ำ
ที่แถวปากน้ำนี่ คันบ่สมเขาเจ้าบ่ค่อยกินเด้
เออ
แต่กว่าเขาเจ้าสิมักสม
เราไปขายนี่หมดคุมื้อล่ะ
เบิด100ก็เบิด
เออ
ใส่กล่อง100แต่ว่าเฮ็ดมือต่อมือเด้
อา ครับ
เพราะว่า ผู้มักสมเขาเจ้าสิสั่งไว้ว่า มันสมไปคันสมแล้ว ผมเอา
อืม
แต่ผู้บ่มักสมเขาเจ้าว่าสิกิน เฮ็ดมื้อนี้กินมื้อนี้ ปกติแล้วคันว่า3มื้อสมนี่ใส่กรอกอะ
อืม
สมเสียเขาเจ้าสิบ่ย่างเด้ เขาเจ้าสิไปกิน กับแจ่มกับน้ำยาไปเลย
กินดิบเนี่ยนะ
แม่น
อุ๊ย <chuckles>
แต่ว่าต้องเอาพริกดิบให้เพิ่นนำดิ
โอ๊ย
ฮอด30,000ก็สิเป็นคือเราคั้นส้มคั้นแหนมนี่ล่ะเนาะ
เปลี่ยน
บ่แต่ว่าถ้ามันแห้งๆฮอด3มื้อโอเคอยู่ให้มันแห้งอะ
กะมันแห้งแล้วล่ะ
เราแกะมามันก็สิติดแม่นบ่ล่ะเออ
มันแห้งเด้
มันแห้งจั่งซั้นโอเคอยู่ผมคิดว่า
แห้ง มันสิแห้ง
กินได้ แต่ถ้าแบบแกะมายังเป็นน้ำย้วยก็สิโหด
บ่ มันสิแห้ง
อืม
แต่ว่า
เราตากแดด
หนังใส่กรอกนี่เหี่ยวบัดนี้
อืม
นี่ล่ะเขาเจ้าเอาไปแล้วเขาเจ้าสิบ่ให้ย่าง สบายแล้วผมบ่ได้ย่างมาสนุกว่า สั่งบ่สั่งหน่อยนี่สั่งทีละ50ทีละ40ไม้
อ๋อ
แม่ซีมาสั่งงงมัน70ไม้เนาะ ผมย่างบ่ทันเดียวเนาะไปมื้ออื่นบ่ได้มันเป็นสิสนุกว่า
ฮ้วย <chuckles> ดีตั่ว
ย่างให้เพิ่นอยู่หั่นแหละ นี่ก็หัวแต่ไว้จังซี่ล่ะ
ใช้รถเข็นบ่พ่อแต่กี้
ใส่ รถยูรถเข็นเฮานี่ล่ะ
อา ฝันที่เป็นจริงแม่นบ่
ครับแม่น ก็มีแม่ค้าผู้หนึ่งเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่นเนาะ
อืม
ไปใหม่ก็บ่ทันมีหยังแหล้วเพิ่นเอากระเป๋าจอบมามัดแอวให้มาก็ดีดีเพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านเพิ่น
เพิ่นรู้โตน
ครับ ขอบุญขอบคุณเพิ่นอยู่แต่ใดเท่าใดนั่นล่ะ เอาครับบัดนี้เฮาสิปิดเด้อบัดนี้
อันนี้ ปิดเลยแม่นบ่
ปิดเลย
คือบ่ให้อากาศเข้าแล้ว
แม่นครับ
ครับพี่น้อง นี่ส้ม เอ็นไก่
กับงองไก่เอ็นไก่
ส้มเอ็นไก่
มันก็สไตล์คล้ายๆพวกข้าวเอียบเนี่ย เอียบปูเอียบปลาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าคือไอ้ตัวนี้เพิ่นสิใช้เวลาแหน่ประมาณ 3 มื้อ
ใส่ได้ครับใส่ได้ครับเนี่ย
3 มื้อขึ้นจั่งกินเนาะ
แม่นแม่นครับนี่เพิ่นสิออกงามแข็งหอม
เดี๋ยวให้ถามแหน่ว่า เราสิกินดิบรึกินสุก
แล้วแต่ผู้มักผู้อยากกินดิบก็กินไปเลย
อ๋อ
ฮ้วย
ส่วนในเนี่ยที่ในเนี่ยเขา
กิน
<laughs>
เจ้านี่ เสี่ยวมาหมกมาปิ้งนั่นล่ะ
ทอดก็สิแซ่บอยู่เดะเนาะ
อ๋อ หมก
ทอดก็ได้
ปิ้ง ทอด
แม่น ส่วนมากเด้แต่บ่มีผู้ใดอั่นค่อยสิกินดิบดอกแต่
อืม
ไก่เนาะ บ่แม่นเนื้อ
ผมสิซีมึงอยู่นั่นล่ะอันเป็นคักแล้ว
<laughs>
อ้าวครับเฮ็ด สมปลาสมหยังแล้วเอ้ยเฮ็ดอันสม ไก่แล้วเด้อครับบัดนี้
เอ็นไก่
ส้มเอ็นไก่ครับพี่น้อง
ครับ
จ้ะ
เฮาก็สิ
สิหากินยากแหน่
เอาไปไว้ไปหยังซะเกินมื้อนี้เฮาสิไปจังไดต้องใดก็จังเว้ากันว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผู้เจ้าเบิ่งเจ้าแลก็ว่า มันมีอยู่บ่คนที่สมไก่กินก็สิว่าอีกแล้วแต่ว่าผมก็เฮ็ดอันกระนองไก่ซื่อดอกแต่ผู้อยากกินดิบก็กินได้บ่ผิดบ่เบีย
แม่นพ่อ แม่น ส้มเอ็นไก่
ครับผมเห็นแล้วแมวมันกินดิบมันก็บ่เห็นเป็นหยังนี่ล่ะกินไก่นี่ล่ะคนก็สิบ่เป็นหยังคือกันนั่นล่ะ เนี่ยครับก็เว้าไว้ซื่อดอกเที่ยผู้กินได้ก็กินผู้บ่กินได้ก็อย่ากินเด้อครับเด้อ
ส่วนมากเขากินสุกดอกเนาะพ่อเนาะ
แม่นส่วนมากเขาเจ้าสิเอาห่อไปตองหมกหอม
อ๋อ
ผู้ดังอ่อนๆนี่ไปใกล้บ่ได้ที่กองไฟดังหักโป๊ะโลดเด้
เรียบร้อยเลย
ครับ
<chuckles>
ครับก็เว้าหยอกม่วงหัวม่วนกันซื่อเด้อครับมื้อนี้ก็ เฮาสิไปจังไดต้องใดก็จังเว้าจังว่ากันจังนึงเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ